คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนอยากจะมาพูดถึงวิกฤตของโปรแกรมเมอร์จบใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังเจออยู่นะครับ เพราะว่าก็มักจะมีน้องๆนะฮะทักมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาว่าทำยังไงดีครับ คือช่วงนี้หางานยากมากเลยนะครับ เราควรที่จะปรับตัวยังไงหรือว่าเตรียมตัวยังไงเพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสในการได้งานนะนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมไปเจอโพสต์นะครับบน Facebook นะเป็นโพสต์ของพี่สรวิทย์นะครับ ผมก็ได้ขออนุญาตแล้วนะครับ ว่าอยากจะเอาโพสต์เนี้ยมาทำเป็นคอนเทนต์นะนะครับ ก็ใครที่อยากจะไปอ่านโพสต์ต้นฉบับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ก็จะแปะไว้ที่ทางคอมเมนต์ด้านล่างนะ สามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงนะครับวิกฤตโปรแกรมเมอร์จบใหม่กันเลยว่าทำไมมันถึงแบบมีวิกฤตตรงนี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็เราจะทำยังไงดีนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยทักมานะครับ แล้วก็เวลาไลฟ์เนี่ยก็จะมีคนมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษานะว่าเนี่ยคือเรียนจบมานะครับ ยื่นใบสมัครไปบริษัทก็ไม่เรียกสักทีนะครับ ยื่นไปหลายบริษัทแล้ว คือขนาดตำแหน่งแบบ entry level เนี่ยนะครับ ก็ยังต้องการแบบคนมีประสบการณ์แบบ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ตรงเนี้ยจะบอกว่าคือจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวนะ แต่ว่ามันเป็นภาวะที่มันกำลังเกิดขึ้นในตลาดแรงงานจริงๆนะนะครับ ถ้าถามว่าปัญหาคืออะไรนะครับ ปัญหาเนี่ยจริงๆก็คือตอนเนี้ยจะบอกว่าตำแหน่งที่เขาเปิดรับเด็กจบใหม่ในสายโปรแกรมเมอร์เนี่ยคือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆบริษัทที่เขาเปิดรับนักศึกษาจบใหม่เนี่ยเริ่มปรับเงินเดือนให้เข้มขึ้นนะนะครับ คือแม้แต่ตำแหน่ง junior เนี่ยหลายแห่งก็เริ่มคัดเฉพาะคนที่มีประสบการณ์นะครับ การสัมภาษณ์ก็ยากขึ้นนะครับ เพราะว่านายจ้างเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้น แล้วก็มีเวลาคัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือปัญหาแรกนะนะครับ จากนั้นถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะที่รวมกันจนทำให้เกิดภาวะตรงนี้นะนะครับ ซึ่งเรื่องแรกเลยนะครับก็คือตลาดเนี่ยมันปรับสมดุลนะฮะ เพราะว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะนะครับ คือมีการจ้างงานแบบเยอะนะนะครับ หลังโควิดอย่างเงี้ยเออนะครับ ก็จะมีการจ้างงานต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเข้าสู่ช่วง correction ก็คือการปรับสมดุลใหม่นะครับ จากที่เคยเร่งจ้างเนี่ยก็เริ่มหยุดดูทิศทางนะครับผม อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะ ตลาดปรับสมดุลนะครับ จากนั้นเรื่องที่สองก็คือ supply ของแรงงานเนี่ยล้นตลาดนะครับคือหลายคนเนี่ยเปลี่ยนสายมาเรียนเขียนโปรแกรมทั้งจากแบบบูตแคมป์นะครับหรือว่าเรียนเองทำให้จำนวนผู้สมัครเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับผม จากนั้นเรื่องที่สามก็คือความต้องการลดลงนะครับผมยุคนี้นะครับด้วยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การเข้ามาของ เอ ไอ หลายๆบริษัทเนี่ยก็เริ่มลดการจ้างคนใหม่ลงนะครับโดยเฉพาะในงานที่สามารถใช้เทคโนโลยีทดแทนได้บางส่วนนะครับจากนั้นสี่ก็คือคนเนี่ยมันล้นงานนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นข่าวคือการ lay off ที่มันเกิดขึ้นในหลายบริษัทใหญ่ใช่ไหมนะครับซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้คนมีประสบการณ์ออกมาหางานในตลาดนะครับเด็กจบใหม่เนี่ยก็เลยต้องแข่งขันกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับแต่ยอมลดเงินเดือนลงเพื่อความมั่นคงนะครับผมทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆนะ ที่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสงสัยกันก็คือแล้วเราจะทำยังไงดีนะครับ คือจะบอกว่าตรงเนี้ยในความเป็นจริงนะ เด็กจบใหม่ที่ได้งานในตลาดวันนี้เนี่ยก็มักจะมีบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ ตรงนี้มาพูดถึงเรื่องที่มันทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนะ แล้วก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะนะครับ ก็คือเรื่องแรกเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของการฝึกงานนะครับ ก็คือเราเนี่ยเคยฝึกงานหรือว่าทำงานอาสาตั้งแต่แบบในมหาลัยก็คือแบบปี สอง ถึงปี สี่ นะครับ มีประสบการณ์จริงประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ไม่ใช่แค่เรียนรู้ในห้องนะครับ จากนั้นต่อไปก็คือเราเนี่ยเข้าใจรูปแบบการทำงานจริงนะครับ อย่างเช่นใช้ Git ทำงานแบบ Agile Scrum นะครับ เข้าใจการทำงานเป็นทีม รู้ว่าต้อง balance ระหว่าง tech แล้วก็ธุรกิจเป็นยังไงนะครับ จากนั้น สาม นะครับก็คือมีผลงานที่จับต้องได้นะครับ อย่างเช่น Side Project ที่ทำจากความสนใจส่วนตัว หรือว่าเคยแข่งเขียนโปรแกรมแก้โจทย์ใน LeetCode อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาแตกต่างจากคนอื่นนะครับ แล้วก็ สี่ ก็คือมีทักษะการสื่อสารที่ดีนะครับ แล้วก็ทัศนคติในการทำงานร่วมกับผู้อื่นที่ดี ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยบริษัทเขาไม่ได้หาคนที่เขียนโค้ดได้อย่างเดียวนะ อันนี้บอกเลยนะนะครับ แต่ว่าต้องทำงานเป็นทีมได้ดีด้วยนะครับ ก็เนี่ยแหละเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ทัศนคตินะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าสรุปเลยนะทุกคนครับก็คือตลาดเนี่ยมันไม่ได้ใจร้ายกับเด็กจบใหม่นะนะครับ แต่ว่ามันแข่งขันกันมากขึ้นนะนะครับ บริษัทเนี่ยเขาไม่ได้อยากรับคนใหม่ แต่ว่าเขาต้องเลือกว่าใครเนี่ยพร้อมทำงานได้เลยนะครับ ดังนั้นคำตอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่รอโอกาส แต่ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนโอกาสที่จะมาถึง อันนี้สำคัญมากๆนะนะครับ เน้นอีกรอบว่าคำตอบไม่ใช่แค่รอโอกาส แต่ว่าคือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนโอกาสจะมาถึงนั่นเองนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับน้องๆคนไหนหรือใครก็ตามที่กำลังอยู่ในช่วงหางานเนี่ยจริงๆขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย คือเข้าใจแหละว่ามันแบบเหนื่อยหรือว่าบางคนอาจจะท้อแท้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็คืออย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับผมเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันมีที่ว่างให้เราเสมอแหละนะครับ แต่เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมคือมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะครับคือคนเก่งเนี่ยคนที่เตรียมพร้อมเนี่ยก็จะมีงานเสมอแหละนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเป็นคนเก่งเนี่ยเราก็ต้องกล้าลงมือมากกว่าคนอื่นนั่นเอง ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้คำตอบนะว่าในสภาวะตลาดที่มันแข่งขันกันสูงแบบเนี้ยนะครับเราควรเตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงนะครับผมก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับเพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับแล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ